โอ้จวด ไอ้ต้นมะม่วงเบา เป็นต้นซ้อนครับพี่น้อง ยังไม่ได้เอาออกกระถางอยู่ดกดกพี่น้องมึงนะ มึง สวัสดีครับพี่น้องตัวชวนกินมื้อนี้ครับคุณตัวสิมาส่วนพี่ชวนน้องกินแนวจวดจวดครับ นะแก้แดดฮ้อนๆครับกินบักม่วงพี่น้องบักม่วงน้ำปลาหวานเบิง ปาดเบิงแก้วเนี่ยพี่น้อง แก้วปลาแดกข้นๆครับหวานๆพริกหอมๆตำใหม่ๆครับ ใส่กับผักหอมนี่นะพี่น้อง มาจวดๆน้ำต่วยครับ โอ้ วันนี้กินกับซีดแล้วพี่น้องเอ้ย กินส้มน้ำกันกับผู้ต่วยครับพี่น้อง บรรยากาศข้างหลังครับดีดีครับ เป็นผักสวนครัวพี่น้อง นี่บักม่วง กำลังสีไงครับ มากินน้ำกันครับ ม่วงสดสด อืม ฮะ เปรี้ยว สม อืมสั่นลงไป แก้วสุดยอดหลาย มาพี่น้องมา บังบ่หน่อยครับ เห็นด้วยไง กินแก้แดดร้อนๆพี่น้อง แดดร้อนครับเว้ย แก้วกับเพชรนวดดีครับ แซ่บ กินส้มครับมือนี่ มึงนะพี่น้องคนบ่ครับ วายเอาตอนประแดกอยู่ มาพี่น้องมา ใส่อันนี้น้ำ ยังก่อนหัวหอมแดง โอ้จวด ไอ้ต้นมะม่วงเบา เป็นต้นซ้อนครับพี่น้อง ยังไม่ได้ออกกระถางอยู่ดกดกพี่น้องมึงนะ มึง นะครับ พี่น้องเห็นมั้ยบุอืม โอ้ จวดจวด ใส่ปลาแดกใส่กะปิ เหนียวตุยตุย กินน้ำกันเด้อพี่น้องสวงเลย เหรอ อีกจะค่ำครับพี่น้องค่ำสุดท้ายครับ อีกสุดท้ายบ่บุ <laughs> กินแล้วมันเศร้าบ่เป็นครับกินบักสม นี่เนาะ อืม กินแล้วไม่ได้อยากกินไปไหน อืมเสียงจังบินพี่น้อง ดังบักแห้งเลย ได้ยินบ่ครับพี่น้องได้ยินเสียงเครื่องบินบ่ครับ ต่ำต่ำเลย จังมันสิขึ้นหรือสิลง ของแอร์เอเชียครับ มาพี่น้องมา อืม อืม ส้ม โว้ยเฮียแตกเฮียแตน มึง ฮ้อนหลายพี่น้อง ทั้งฮ้อนทั้งกินบักสม เฮียสนั่นหวั่นไหว อ๋อ อืม สวง สวงขนาดพี่น้อง มึงเฮียนั่นเหรอครับ คันที่เศร้ากว่ายังแสบอยู่ โอ้เงจะขวางกันเลยเอาจะข้ามมึงกันนะ อืม จิตจัด อ่า โอ้ย จะกี่วางได้พี่น้อง แซบกับแซบสมกับสมครับ เพชรกับเพชร นัว นัวกับนัว เอาพี่น้องมื้อนี้นะครับ ยังซ้ำนี่แหละพี่น้อง บ่เหลือหน่อยเหลือหลายเกินไปครับ อิ่มแล้วเนาะ กินบักส้ม แก้แดด นะครับมาแสบๆเหมือนกันนะพี่น้องนะครับสำหรับผู้ที่เบื้องมาจนจบครับตัวก็ขอขอบคุณหลายๆครับนั่นคือกำลังใจครับ นะครับเบื้องแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจตัวเฮ็ดคลิปต่อไปครับที่ได้มาพอพี่พอน้องตลอดตลอดนะครับผมสำหรับมื้อนี้ครูต้วยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ